โอ้ย จะอิหยังดอก ลุงกับหลานก็แซวกัน สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะทุกคน ขณะนี้ยายเพ็ญอยู่โรบินสันร้อยเอ็ดเนาะค่ะเนาะ มาร้อยเอ็ด คุณทิมอยากมากินพิซซ่าอยู่ร้อยเอ็ดว่าซั่นเนี่ยอยู่ห้างโรบินสันนี่ นะมื้อนี้เป็นวันหยุดหลานพร้อม วันอาทิตย์นะโอ้ของขายหลายมากเลย ขาออกมายังมีช้อปปิ้งเนาะค่ะเนาะ มานี่ยายเพ็ญน่ะมักช้อปปิ้งด้านนอกนี่แหละนี่เพิ่นมีของกินของขายหลาย มีแหน่สุอย่างเด้นวดบักเขียบ ว้าวแฮปน้อยหน่า คุณนะ แก้วมังกรมีผลไม้ทุกอย่างเลย เออ มีของกินเยอะมาก ขนมจีนน้ำยาก็มี เดี๋ยวจะออกมาช็อปเนาะค่ะเนาะ คุณทิมตั้งใจมากินนี่ค่ะทุกคนค่ะ มากินพิซซ่าโดยตรงเลย โอ้ยมีนี่พร้อม มีส้มปลาพร้อม โอ้ยเดี๋ยว ขากลับบ้านจะแวะ มีข้าวกำพร้อม ของขายหลายแฮง ของกินเยอะมาก มีหอนหน่อไม้ อันนี้มันหยังเนาะนี่เนาะผักขี้เหล็กละวะนี่ โอ้เดี๋ยวออกมาก่อน จะพึ่งหมดก่อนเด้อ <laughs> จะออกมาช็อปต่อเนาะค่ะเนาะ เข้าข้างในก่อน ป้าสะออนหลาย สะออนหลาย เนี่ย มักหมองนี่ละมานี่ มักได้ซื้อของกิน อยู่ข้างนอกเนาะค่ะเนาะ ลอตเตอรี่ขายด้วย ทุกคน เขามาร้านพิซซ่าแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่ายายเพ็ญน่ะบ่กินพิซซ่าดอกกินสปาเกตตีกับหลานสาวเนาะค่ะเนาะหลานสาวก็กินสปาเกตตีคือกัน คุณทิมกินพิซซ่า เพราะว่าคุณทิมตั้งใจขับรถมากินพิซซ่าโดยตรงเลย ที่ร้อยเอ็ด อร่อยอร่อยโอ้เสียงเพลงติดลิขสิทธิ์บ่น้อเนาะ คุณทิมเบิ่งเสื้อ มีเสื้อบุรีรัมย์พร้อมอยู่นี่ สีเหลืองสีชมพู หลานสาวสิเตะฟุตบอลค่ะทุกคนมาหาถุงเท้ายาวถึงเข่าเนาะค่ะเนาะเพื่อจะไปเตะฟุตบอลเนี่ยหลานยายเพ็ญ <laughs> น่ะเลือกกางเกงแล้วกางเกงที่ใส่มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อหลังจากที่กินพิซซ่าแล้วค่ะทุกคนค่ะกินพิซซ่าแล้วก็น่ะย่างหาช็อปต่อเนาะค่ะเนาะเมื่อกี้คือซื้อเครื่องสำอางมันหม้องนี้มาร้านอันกีฬาชุดกีฬาซื้อถุงเท้าซื้อกางเกงหลานสิเตะฟุตบอลเนาะค่ะเนาะเขาบ่เอายาวมากเด้ลูกเตะฟุตบอลน่ะเขาต้องสั้นๆนะต้องเลยเข่าขึ้นมาข้างบนเออเกี่ยมลองก็ใส่ได้บ่แม่นแต่ลูกลองไปลองเบิ่ง
ได้นะคะมีห้องลอง
ในห้องลองอยู่ทางนู้นไปลองไป
ไปได้
ถุงเท้าก็เอาสีดำกางเกงก็สีดำคนดำล่ะมักสีดำเสื้ออีกเด้อค่ะทุกคน I think she want black or body.
Yeah.
<laughs> Yeah. Oh, this สวย too. Maybe tell her this one. Yeah, 50% off. ลดราคา50% Yeah, I think this one. Okay. I like this one. But ask her.
Well, I need to know how much they are. See, she's just this way, expensive.
Oh, have this color too. เออหลายอย่างหลายแนวซาด้วยทุกคนหลังจากที่ซื้อชุดกีฬาให้หลานแล้วเนาะค่ะเนาะคุณทิมก็มาช็อปข้างในต่อของอยู่ของกินหลายแฮงมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศช็อปอยู่ร้อยเอ็ดโรบินสันร้อยเอ็ดโอ้เป็นสลัดโอ้ Yeah.
ผลไม้ เยอะแยะ เอิ้นมาเบิ่งผลไม้เอิ้นมาเบิ่งบักเขียบ <laughs> เหี้ยน้อยหน่า เอิ้นมาเบิ่งบักเขียบว่าซั่น ลูกใหญ่แท้ แก้วมังกร ว้าว honey this red is red red inside แก้วมังกรสีแดง สีขาว ฝรั่ง อันนี้คือ หม้องของอยู่ของกินด้านในเนาะก่อน ของกิน เต็มเลย อาหารสำเร็จรูป เยอะแยะเลย โอ๊ย เพิ่งกินมาเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะสปาเกตตี มีไก่ด้วย ไก่ที่นี่กี่บาทเอ่ย อันนี้49 บาท ครึ่งตัว49 บาท หมดตัว139อยู่พยัคฆ์129เนาะค่ะเนาะอยู่นี่แพงแพงกว่า10 บาท ก็ได้อู้ของกินหลายแท้สอนสอน ทุกคนเบิ่ง มีปลา ปลาน้อยปลาใหญ่ปลาแซลมอน อันนี้คืออาหารที่สุกแล้วพร้อมกินเนาะค่ะเนาะตรงนั้น อันนี้เป็นอาหารทะเล แซลมอน แซลมอน นอร์เวย์ว่าซั่นว่าป๊าด กับข้าวหลายแรง
ครับสวัสดีค่ะลูกค้าเลือกดูก่อนค่ะ
พู้นลุงกับหลาน แอปเปิล เพิ่งชอปปิงไปเดะนี่ เพิ่งไปช็อปอยู่สารคามเนาะค่ะเนาะ บิ๊กซีสารคามแล้วก็ออกจากหั้นก็ไปซื้อของอยู่โลตัสเพิ่งไป พริกถุงละ20 บาททุกคน20 บาท ของอยู่ในห้างแพงอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะไม่ต้องห่วง แพงอยู่แล้ว แต่ว่ายายเพ็ญสิไปหาช็อปอยู่ข้างนอกอยู่ด้านนอกเนาะค่ะเนาะ <laughs> อยู่ด้านนั้นน่ะโรบินสันไหมคะทุกคนค่ะยายเพ็ญมักช็อปแบบนั้น มันคุณทิมมันจะเอาหยังปล่อยให้คุณทิมซื้อ หมู
Oh, not yet, but it comes down I got it.
มีเห็ดด้วย3 แพ็ค100โอ้พอซื้ออยู่เด้นี่3 แพ็ค100
This phone, these are so good. You put in the microwave and they're like pizza bomb. They're so good.
อืม What?
Oh, no, they're fattening.
อ๋อ คุณทิมบอกว่าอร่อยมาก แต่ว่าคุณทิมบ่ค่อยซื้อดอก อาหารจำพวกนี้
Cheese.
จั่งพิซซาก็กินเป็นระยะเนาะค่ะเนาะโดนๆกินเดะ เพราะว่าเราพยายามควบคุมน้ำหนักไหมคะทุกคนค่ะบ่อยากอ้วนเรื่องทั้งเรื่องเนาะบ่อยากอ้วน ควบคุมน้ำหนัก อืม ช็อปช็อปช็อปมาทางพี้ก็ไข่อ๋อ ของบริโภคเยอะแยะเลย ของอยู่ของกินเยอะมาก เยอะมาก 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 อันนี้ก็เป็นนม อันนี้ก็เป็นนมเนาะค่ะเนาะโซนนม โอเคเปล่าทุกคนช้อปปิ้งข้างในออกมาแล้วเนาะค่ะเนาะลุงกับหลานเข็นรถจะเป็นสิหาช้อปปิ้งข้างนอกเด้อบัดทีนี้ซื้อของกินกลับบ้านก่อน เข้าครัวอีสาน ครัวอีสานยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ
Yeah.
หลายอย่างหลายแนว ยายเพ็ญเห็นนั่นหน่อไม้ เห็นหน่อไม้อยู่ฝั่งทางพู้นเนาะค่ะเนาะ ของกินทั้งนั้นเลยเด้ แก้วมังกรมังคุด ขนมเต็มเลย ข้าวต้มกล้วย โอ้ยสอน ถั่วมัดเท่าไหร่เอ่ย
มัดละ20จ้ะแม่
ป้านมัดมาเริ่มเลย
จ้า
มัดใหญ่มาก เห็นหน่อไม้แวบๆอยู่ไสเนาะมันหมดละติ ทุกคนเบิ่งกระท้อนลูกใหญ่หลาย สอน มานี่มักซื้อนี่ล่ะ มักซื้อของอยู่ของกินอยู่นี่ล่ะ
เจ๊
ลุงกับหลานสิเอาของไปไว้เด้นี่
งามทุกอย่างไปปล่อยพุ่น
มีมะม่วงกวนด้วย
ไปเบิ้ง
พริกอันนี้ตำส้มตำแซ่บมาก
มันบ่ผิดหวังดอกเรื่องข่อยนั่นน่ะก็ไปเบิ่งเอาไปแข็งไม่กินได้น่ะม่วงงาม
ขนมจีนก็มี ขนมจีน20 บาททุกคนเบิ่ง
กินบ่นั่นน่ะปลูกก็คือ
เอาหากมันไม่มาเอาหากมันมา
รอป้าอยู่นี่ลูกขายอยู่นี่
เอ๊ะบางเอ๊ะแต่มันก็ผิดหวังที่บ่เอาแล้วไปกินกับขยะพุ่น บาทบางก็เปลี่ยน
บอกว่าเอาตั้งหาก
กินได้ดิ แถมนี่ล่ะ
เอาพริกก่อนเนาะค่ะเนาะ จะสิย่างต่อ พริกหน่อยจ้า
ตัดใบขายจะมาชัวร์เนาะ
20 บาทเป็นบ่ค่ะ
ขายน้ำกินน้ำใจ
ซื้อพริกก่อน
มังคุดไฟนะคะโล40 3โล100
พริกอันนี้ตำส้มตำแซ่บค่ะทุกคนค่ะ ที่จริงพริกดิบ พริกสด ปอบบ้านยายเพ็ญก็พอได้กินอยู่เด้ แต่ว่าอันนี้มันตำส้มตำแซ่บนะคะ ขนมจีนน้ำยา
ยำรวมก็มีนะคะ
หอมห่วยๆเลย หอมน้ำยา โอ้สะออนกระท้อนอีหลีพวกนี้
กระท้อนคุยป้านครนายกค่ะ
จะได้มาลูกใหญ่ลูกอันนี้แท้ หน่วยละเกือบโลเหมือนกัน อันนี้ส้มปลา ส้มปลาที่ยายเพ็ญอ่ะย่างผ่านเห็นแบบๆ เห็ดหน่อไม้ ส้มปลา ยายเพ็ญเห็นหน่อไม้อยู่แบบเด้ ร้านใดเนาะ อู้ร้านพุ่นทุกคน สะออน แคบหมูก็มี แคบหมูก็มีนี่หน่อไม้ผักขี้เหล็กโอ้ยนี่ แนวแกง ถุงจักบาทจ้าผักขี้เหล็กกับหน่อไม้นี่
20 บาทครับผม
ถุงละ20 บาทมีหอดยานางมาตัวนี้ โคนเบิ่ง ถุงใหญ่อยู่เด้หน่อไม้ต้มแล้วเรียบร้อย อันนี้กับผักขี้เหล็ก ถุงละ20แกงเนาะจัก2 ถุงเนาะ เม็ด ผักกระถินก็มี เอาว่าผักขี้เหล็ก2 ถุง หน่อไม้1 ถุงจ้า หนูหยิบออกมาละถุงหนึ่งอยู่ค่ะเพราะเป็นยังหยิบไปคืนเด้อ หน่อไม้หนึ่ง จ้ะอันนี้ ถุงจักบาท
20 บาทครับ
20 บาท เอา1 ถุง เอากระปูทุกคนกระปู เบิ่ง ตำส้มตำปูถุงจักบาทจ้ะ
20 บาท
จะเอาถุงหนึ่งจ้ะ แต่ว่ายานางยายเพ็ญมีต้นอยู่เนาะค่ะเนาะยายเพ็ญสิไปเก็บเอาอยู่ต้นของเจ้าของ เท่าไหร่เอ่ย
100 บาท
100 บาทพอดี หาเงินก่อน
ถุง ค่าขยะ
จ้ะ โอ้ย
อันนั้นบ่เอาที่เต็มแล้ว
มีแต่ของกิน อันนี้คือข้าวคั่วอีสานเนาะค่ะเนาะ ข้าวคั่วอีสาน มีหอยสายบัวเด้คุณ ไปนี่ก็จะมีแต่ ผลไม้ส่วนมากเนาะค่ะเนาะ ผลไม้รากไม้ คุณทิมกับหลาน ไปถ่ายอยู่รถ บ่กลับมาอีกหรอกยายเพ็ญคิดว่าเนี่ย ถ้ากลับมาก็คือย่านยายเพ็ญ ชอบโดนซื้อของหลายจังซี่แหม <laughs> คิดว่าเนาะค่ะเนาะเราก็เลยบ่ออกมาเดี๋ยวยายเพ็ญสิไปเอาส้มปลาก่อน เห็นส้มปลาอยู่นี่ ส้มปลาถุงเท่าไหร่จ๊ะ
มันมี50กับ30จ้า
เอา50
ได้
ลูกคือบ่มีมือแท้ ทุกคน
อ่ะ50นะคะ
เอาส้ม
นี่นะคะถุงละ50สองถุงนี้ถุงละ 30
โอเค เดี๋ยวจะเป็นหาเงินก่อนทุกคนเบิ่งอย่าเป็นบ่มีมือถือ ไม่มีมือถือ วางกระเป๋าเดี๋ยวของเนี่ยไปเนี่ย หารถก่อน อยู่ประมาณนี้ล่ะอยู่แถวๆนี้ล่ะคุณทิมมา บีบแต่ใส่ยายเพ็ญทุกคนเบิ่ง ยายเพ็ญละหารถมาใส่ เจอแล้วทุกคนเนาะ โอ้ย โอ้ย แก้มกับว่าเอิญป้าเนี่ยว่าให้ป้ายางว่าสัน you leave me walk far far you very far.
Well, no, we just watch you. We beep, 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 beep.
I don't know, I think some <laughs> ทุกคนเอาว่างจัดของไม่รัวได้หอยกับหอย โอ้ย <laughs> ทุกคน ได้จากหัว คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะทุกคนคลิปนี้ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะ ขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายคุณทิม
Goodbye.
<laughs> โอ้ย you make me walk too much. โอ้ย
No, you did it by